สวัสดีค่ะ คุณจะได้มีแฟนกับเขาไหม ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใด ๆ ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้ มาดูนะคะว่าคุณจะได้มีแฟนกับเขาไหมนะคะ มาดูนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้อง อาจจะเป็นราศีหรือลัคนาคุณหรือเขาได้นะคะ นักษัตรฉลู นักษัตรจอ นักษัตรขาล นักษัตรกุล นักษัตรมะแม ราศีกรกฎ ราศีมังกร ราศีกัน ราศีธนู ราศีพิจิก มาดูนะคะว่ามาดูพลังงานนะว่าคุณจะได้มีแฟนกับเขาไหมนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ เป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ 10 เหรียญ 7 ถ้วย The Chariot 7 ดาบ Nine of Swords คุณจะได้มีครอบครัวที่อบอุ่นเลยนะคะ เหมือนแต่งงานกันเลยนะคะ มีความมั่นคงนะคะ แต่ว่าเหมือนตอนนี้คุณมีการคิดมากคิดเยอะอยู่กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณอาจจะหันหลังให้กับเธอหรือเขาคนนั้นแล้วนะคะ แต่คุณยังคงแอบส่องแอบมองเขาอยู่ในใจนะคะ คุณอยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรืออาจจะมีการ take action เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ หลังจากนี้ไปนะคะ Devil The Hermit Nine of Swords Eight of Swords 10 เหรียญ เหมือนว่าคุณไม่สามารถลืมเขาได้ คุณคิดถึงเขาอยู่เสมอนะคะ คลั่งไคล้ใหลหลงนะคะ แล้วก็ไม่สามารถลืมได้ คุณแอบส่องแอบมองเขาอยู่นะคะ The Hermit นะคะ ส่องไปยิ้มไป ส่องไปยิ้มไปนะคะ ในใจคุณนะจะต้องแบบว่า เอาชนะจิตใจตัวเอง มีการตัดสินใจ แล้วก็มีการ take action ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ถึงจะได้เป็นครอบครัวนะ เป็น10เหรียญนะ มีการอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา สามารถสร้างครอบครัวได้ในอนาคตเลยนะคะ 10เหรียญขึ้นมา2ใบเลยนะคะ ว่าแน่นอนว่าคุณจะได้มีแฟน ไม่ใช่แฟนด้วยนะ มีครอบครัวเลยนะคะ เป็นขั้นกว่าขึ้นไปอีกนะ กว่าแฟนนะคะ สามารถสร้างครอบครัวได้เลยนะคะ The World ไพ่พิเศษนะ เหมือนว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ต้อง อาจจะมีการเสียใจร้องไห้ผิดหวังมาก็ได้นะคะในความสัมพันธ์ อาจจะมีการไม่พูดความจริงหรือว่าแอบเก็บซ่อนความรู้สึกของกันและกันได้นะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณอาจจะมีความไม่กล้าก็ได้นะคะ แต่ว่า มันมีการรอคอยกันเกิดขึ้นนะคะ หรือว่ารอเวลารอโอกาสที่เหมาะสม หรือว่ารวบรวมความกล้าได้นะคะ แล้วเมื่อคุณรวบรวมความกล้าได้สำเร็จนะคะ คุณก็จะสามารถมาคืนดี กับเขาหรือเธอคนนั้นได้นะคะ เกี่ยวก้อยขอคืนดี แล้วก็จะได้เป็นความสุขของกันและกันนะคะ The World นะคะ ได้รับข่าวสาร อธิษฐาน สมหวัง ปะทะ เก็บซ่อนความรู้สึก เหมือนว่าคุณหรือเขาอาจจะมีการเก็บซ่อนความรู้สึกไม่บอกความจริงไม่พูดความจริงนะคะหรือว่า ยังคงมีความกลัวประหม่าอยู่นะคะ อาจจะมีใครบางคนนะคะที่มีการอธิษฐานนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือท้าวพระพรหมได้นะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือขอพรในความสัมพันธ์ และเมื่อแบบว่ามีการรวบรวมความกล้าได้แล้วนะคะก็จะมีการ พร้อมปะทะนะคะมีการพร้อมปะทะแล้วก็ ส่งข่าวสารสื่อสารติดต่อสื่อสารมานะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ และจะได้สุขสมหวังนะคะ ดูนะคะไพ่อยากจะบอกอะไร บริวารหนุนดวง ดวงจันทร์ เก็บสะสม การเดินทาง คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีบริวารนะคะเป็นคนที่มีบุญมีบารมีมีอำนาจมีวาสนานะคะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้ คุณหรือเขาอาจจะมีใครบางคนที่เป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์มีสัมผัสมีความแม่นยำในการได้รับ สัมผัสต่างๆ sixth sense นะคะ อาจจะฝันแม่นนะคะหรือว่ารับรู้สัมผัสได้มองเห็นสิ่งต่างๆได้หรือว่าคาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าได้นะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่งเก็บเงินเก่งนะคะ รักษาทรัพย์ได้ดี เขาหรือคุณนะคะอาจจะมีการเดินทางอยู่เสมอนะคะหรือเขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะ